ทุกคน โดนซิเลียว ฟับโอ้โห ฟับ โอเคโอ้ยคูณสาม โอ้ยมันได้อย่างนี้สองไม้กูเข้าคูณ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันฮะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผมเข้าสู่ช่อง Bet GoD ครับช่องที่ทำให้คุณลุ้นทุกกดเสียวทุก bet มันไปเกือบเราครับผมนี่ครับเราอยู่ในค่ายเกม Evolution Gaming Live คาสิโนสดฮิตของฝั่งประเทศยูโรปผมวันนี้ครับจะพาทุกคนนะครับผมไปลุยกับ Lightning Baccarat ครับผมหรือเขาเรียกกันว่า บาคาร่าสายฟ้านั่นเองนะผมวันนี้ครับบอกได้เลยว่านะฮะ เอาคูณแปดมันให้ได้เฮ้ยทุกคนนะเราต้องจัดเอาแต่มันมันไหนวะคูณเข้าสองใบแบบเน้นๆน่ะโอ้โหแต่วันนั้นแบบมันแค่ คูณสองคูณสองกลายเป็นคูณสี่อยากได้คูณแปดบวกคูณแปดแล้วทุกคนครับผมปั๊บไม่พูดพร่ำความพรื้ครับผมลุยฮะ เราเข้าไปในเอ่อในหมวดของเกมบาคาร่านะครับผมแล้วก็นี่เลย Lightning Baccarat ครับ บาคาร่าสายฟ้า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 แรบ แหมเราโอ้โหเรามาไม่ทันมังกรว่ะทุกคนมึงดู มาไม่ทันมังกรนะ เนี่ยมังกรเนี่ยมังกรน้ำเงินเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดเราตามปุ๊บโอ้โหปุ๊บ เราตัดแดงแน่นอน มาปุ๊บเนี่ยปุ๊บพอมาอีกตัวเนี่ยกูตามแน่กูตามน้ำเงินแน่ครับเพราะว่าอะไรครับ พี่น่ะชอบมังกรถ้ามันเห็นเลยมาสองสามตัวเนี่ยกูตัดตามแล้วกูใส่ตามแล้วทุกคน ชื่ออะไรคนสวย เรสเบรด โอ้ยโดนเลยไม้แรก
Oh, wow.
เฮ้ยตัดปะเนี่ยตัดหรือตัดหรือมายาว อีกทีแล้วกัน อีกทีแล้วกันนะ มา ขอแดงไปอีกที มาไม้แรกก็โดนเซเลียวทุกคน โดนเซเลียว ฟับโอ้โห ฟับ โอเคโอ้ยคูณสาม โอ้ยมันได้อย่างนี้สองไม้กูเข้าคูณสามครับทุกคนนะตอนแรกกูเกือบไปน้ำเงินแล้วนะกูเกือบตามไปมังกรแล้วทุกคนนะแต่ว่าดีนะ เรามาแดงนะครับทุกคนนะเออไปต่อ ไปต่อครับ มาแค่สองไม้ครับไม่ถึงหนึ่งนาทีไปเนี่ยเพราะเกมเกมหนึ่งมันประมาณ สามสิบวิได้ปะ ก็ถึงหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีสองอุ้ยคูณแปด คิงจิกทุกคนคิงจิก คิงจิกครับโอ้โห คิงจิกโอ้โหฝั่งนู้นคูณสี่เฮ้ยฝั่งเราก็คูณสองมามึงมา
Oops.
โอ้โหแม่งเก้า
Oh, wow.
โอ้โหเอ้ย โอ้โหเอาจริงๆแล้วก็หน้าตาน้ำเงินน่ะ พูดตรงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ปะ เฮ้ยแต่ว่าน้ำเงินขึ้นสองตลอดเลยน้ำเงินน้ำเงินขึ้นสองตลอดเลย น้ำเงินขึ้นสองตลอดเลยทุกคน โอ้โหเออแล้วเมื่อกี้คูณสี่เน้นๆด้วย แบบปิงปองอ่ะโอ้โห ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ถือว่าเราพลาด คูณไปแล้วหนึ่งดอกแต่เราได้คูณไปแล้วหนึ่งดอกนะ โอ้โหฝั่งนู้นแปดกูเก้าครับผมโทษทีครับกูเก้าครับผมว้าว ไปไหนต่อแดงครับต้องไปแดงหูแต่ว่ามีสิทธิ์น้ำเงินลงมานะ ถ้าน้ำเงินถ้าเกิดไปแดงปุ๊บ น้ำเงินฉะนั้นไม้นี้ไปน้ำเงินเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเราไปแดงเนี่ยนะครับไม้หน้าเราไปน้ำเงินอยู่ดีฉะนั้นเนี่ยเราไปน้ำเงินไม้เนี้ยไม้หน้าเราก็ต้องน้ำเงินอยู่ดีถูกไหมครับเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าวินน้ำเงินก็เป็นน้ำเงินทางไหนมันคือน้ำเงินหมดฉะนั้นตามน้ำเงินไปนะครับเสี่ยงตามน้ำเงินไปก่อนลองดู
Oh, wow.
โอ้เสมอว่ะ
Oops.
เอาแล้วคูณสามเสมอด้วยโอ้โห คูณเสมอกูก็มาเอาละงานหยาบแล้วดอกดอกเนี้ย งานหยาบแล้วแต่กูว่าไปน้ำเงินเหมือนเดิมเลยวะ <coughs> ไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับทุกคนฮะบอกเลยว่านะครับ ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะ ให้แบบว่าความทุกข์เป็นของพี่ก็พอน้องๆเอ๋ย คูณสามสูงสุด ปั๊บ ปั๊บโอเคเจ็บตัวโอเค โอเคกูบอกแล้วกูบอกมึงแล้วน้ำเงินต้องน้ำเงินไปมังกรมา มังกรมาเพื่อนเอามังกรมาเพื่อนเอามังกรมาเพื่อน มังกรมาเพื่อน เอามังกรมาเพื่อน มังกรมามังกรมา ฟาบเก้ามาแล้วอย่างนี้สิบใจได้ไหมแจ็คใจมาจากไหนแม่งเอ้ยสิบใจทำไมไม่มา โอ้โหแล้วเก้านี่ก็เป็นคนละดอกกันด้วยนะ ไปมังกรไปโหแสนนะแสนนะ อยากจะใส่หนักเหมือนกันนะแต่ว่าค่อยๆเล่นไปละกันนะฮะ เราจะเพิ่มหน่อย ปึ๊บปึ๊บอ่าเป็นพันห้าละกัน เพิ่มเป็นพันห้าละกันนะครับ มา คูณห้าสูงสุด โอ้โห เอ้าคูณสาม คูณสามโอ้โหเอ้ย
Oops.
แม่งดับฝันกู น้ำเงินไป แม่งดับฝันกูทุกคน มันดับฝันพี่ว่ะ โอ้โห คิดว่าแบบมังกรแล้วคูณต้องมานะแม่งดับฝันกู ให้ตายเถอะวัยรุ่น ลุยต่อ ให้ตายเถอะวัยรุ่น คูณห้าสูงสุดนะผม ปั๊บโอ้โห โอ้โหคูเอ็ด โอ้โหฝั่งนู้นคูณสามด้วย โอ้โหบอดสนิทให้ตายเถอะโอ้โห
Oops.
ฝั่งนู้นคูณสามด้วยทุกคน เราพลาดคูณแบบ สองสองตัวแล้วเนี่ยเราได้แค่คูณแค่หนึ่งเองอันเนี้ยทุกคนเนี่ย ไป อุ้ยผิดผิดผิดป้าบ ป้าบไป เอาเงินมา มาดูกันนะทุกคนนะ ไม้นี้จะเป็นยังไง ป้าบโอ้โห โอเคเจ็ด โอเคเราวินครับผมเราได้คู่ด้วยครับ ได้คู่ด้วยครับผมสวยครับ เสียดายคูณดอกนี้มึงงั้นนะมึงเอ้ยเน้นๆเลยอะกูบอกเลย เน้นๆแน่ล่ะน้ำเงินมาสองตัวตลอดตามน้ำเงินไป ตามน้ำเงินไป ตามน้ำเงินไปครับ คูณแปดสูงสุด ปั๊บ โอ้โหมันขึ้นเก้าแบบนี้เอามันบอดเสนียดเอาเอาเสมอเสยเลย เสมออีกแล้วนะครับผมน้ำเงินไปน้ำเงินตามน้ำเงินไป ตามน้ำเงินไปฮะเบาๆครับ มา ตามน้ำเงินไป คูณห้าสูงสุด โอ้โห โอ้ยได้คู่สิบอีกแล้ว โอ้โหสองแต้มโอเค ได้คู่ด้วยนะครับผมก็ได้ตรงนี้ด้วยสวยงามโหยากเลยว่ะ น้ำเงินก็อยากตามแดงก็อยากไปเอาไงดีวะไปแดงก่อนแล้วกัน ไปแดงก่อนแล้วกัน ไปแดงก่อนแล้วกันนะ คูณสี่สูงสุด โอ้โห กูว่าแล้ว แดงก็อยากไปน้ำเงินก็อยากตาม
Oops.
เอาไปตามน้ำเงินเลยครับ เผื่อจะเป็นมังกือนะฮะ ไปครับ วันนี้เราเข้าคูณเสมอไปหนึ่งรอบแล้วก็ผมเข้าคูณตรงๆไปหนึ่งรอบ แต่เราพลาดคูณตรงๆสองรอบเน้นๆ เสียดายนะ เอาจริงนะเสียดายเลยทุกคน เอาว่าไม้สุดท้ายแล้วกันนะ ไม้นี้ได้หรือโดนพอเลยแล้วกันนะทุกคนนะ มา เพราะว่าถ้ามันตัดขึ้นไปเราก็เล่นยากแล้วอะ โอ้โห เนี่ยมันเล่นยากนะเนี่ย มันดูไม่ออกนะเนี่ยทุกคน ถ้าอย่างนี้เนี่ย แดงไหม สุดท้ายมา ทุกคนแดงไป สุดท้ายไป
Oh, wow.
แดงไป ได้หรือโดน พอครับ แดงไป ได้หรือโดน พอเลย โอ้วันนี้เหมือนจะมาดี เปิดมาไม่ถึงหนึ่งนาทีสายฟ้าเข้า แต่ว่ามา มาดีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย สายฟ้ามาแล้วเจ็ดรอบอะถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน อืม โอ้โห สามแต้ม โอ้โห เรียบร้อย โอเคครับ ไว้เดี๋ยวรอบหน้าครับ Lightning บาคาร่า สายฟ้า โอ้โห วันนี้เราพลาดคูณตรงๆไปสองรอบ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย สองรอบเลยนะผม แต่เราเข้าคูณเสมอไปอีกหนึ่งนะผม แล้ว แล้วเราเปิดมาไม่ถึงหนึ่งนาทีฮะ สายฟ้าเข้าแบบเน้นๆไปเลย ไว้เดี๋ยวรอบหน้าครับ กลับมาจัดใหม่ครับผม ให้หนักๆกว่านี้เหมือนเดิมครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับผม และเกิดชอบมากๆก็จะแชร์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอท่านที่รับชมครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ